วันที่ห้าธันวาคมเป็นวันอะไรคะ
วันพ่อ
นักเรียนไม่ต้องมาโรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า พรุ่งนี้วันพ่อ วันพ่อภาษาอังกฤษคือพูดตามครู Father's Day อ่านใหม่ Father's Day คำว่า Father แปลว่าพ่อ Father's Day แปลว่า วันพ่อนะคะ ตรงกับวันที่ห้าธันวาคมอัน December แปลว่าเดือนธันวาคมนะคะ ทีนี้คุณครูว่าจักรยาน ที่มาของจักรยาน คุณครูจะเล่าให้นักเรียนฟังนะคะ คุณพ่อของครูเป็นครูคนหนึ่ง แล้วก็เดินทางไปโรงเรียนในการทำงานเนี่ย โดยใช้จักรยาน โรงเรียนห่างจากบ้านประมาณสามกิโลเมตร จะต้องขี่จักรยานขึ้นถนนมิตรภาพ แล้วคุณครูอายุน้อย น่าจะเป็นเด็กเล็กๆอ่ะ คุณครูก็นั่งซ้อนท้ายคุณพ่อไปทำงาน คุณพ่อไปสอนหนังสือเนาะ แล้วปรากฏว่าเวลานั่งซ้อนท้ายมอจักรยานเนี่ย คุณครูต้องนั่งขัดสมาธิบนบนเบาะจักรยาน แล้วมันนานอ่ะ พ่อก็ค่อยๆถีบไปถีบไป แล้วครูก็เมื่อย ครูก็เอาขาหย่อนลงมา ครูเมื่อย ครูเอาขาหย่อนลงมาเลย พอขาหย่อนลงมาปุ๊บ เท้าของครูมันก็เข้าไปในล้อรถ แล้วพ่อก็ขี่อยู่ มันก็เลยปั่นขาครู ครูก็ร้องจากเลยพ่อเลือดครูออกเลยนะคะ พ่อจอดรถทันทีเลย แล้วพ่อก็มาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เลือดออกที่ส้นเท้าเลยนะคะ ครูจำครูจำภาพนั้นได้ประมาณห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะ ที่ครูประสบอุบัติเหตุที่เท้าของครูถูกล้อจักรยานของพ่อปั่นโดยที่พ่อไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าครูเมื่อย อันนี้คือเรื่องราวที่ครูประทับใจในวันพ่อที่ครูนึกถึงพ่อ โอเคนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนเรื่องราวว่า นักเรียนนักเรียนประทับใจอะไรในตัวพ่อ พ่ออาจจะเคยซื้อลูกโป่ง อาจจะเคยซื้อหนังสือการ์ตูน ห้องบนเมื่อกี้พ่อซื้อโน้ตบุ๊กให้ มีบางคนที่พ่อซื้อสมุดให้ เขาพกสมุดมา เขาพกสมุดโดเรมอนเล่มนั้นมาติดกระเป๋ามา เออ นั่นแหละ ให้เธอเขียน ให้ให้เธอเขียน แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ครูฟังว่า เธอประทับใจอะไรพ่อของเธอให้อะไรพ่อ หรือเธอ หรือตัวเธอให้อะไร หรือตัวเธอให้อะไรพ่อ มีหนึ่งทับสองเขาบอกว่า พ่อซื้อลูกโป่งให้ แล้วหนูก็ซื้อน้ำให้พ่อกิน เออ เราก็เป็นฝ่ายให้พ่อด้วยใช่ไหมคะ อ่ะอาทิตย์เมื่อกี้ยกมือทำไมคะ จะพูดว่าอะไรคะ อ่ะโอเค ทำเลยค่ะ เขียนความประทับใจวาดรูปสิ่งที่เธอประทับใจ ที่พ่อให้เธอหรือเธอให้พ่อ โอเคนะคะ เข้าใจนะคะ อ่ะทำเลยค่ะ